ไฟก็เริ่มดับแล้ว
อ่ะพูดกับกล้องหน่อยแล้ว
ขวะ เดี๋ยวเราเอ้ยใครเด็ก ก็เพิ่มแล้วครับ
อ่ะมีความในใจพูดกับทุกคนไหม ทุกคนเป็นกำลังใจให้
ใครนั่นแหละ
ใครจะเพิ่มใครจะเพิ่ม
พูดความในใจว่าตัวเองอยากได้อะไร
เนื้อซายืนมัว
นั่นแหละ
เนื้อซายืนมัว
ใส่เยอะละ
เนื้อโลเนื้อซายืนฉันเอ้ยเบนั่นแหละ
แปลด้วยเพื่อนแปลด้วย
ใส่เยอะก็เยอะเผื่อได้ยหมูเบอร์ค่ะ
รอให้เขาพูดให้เสร็จก่อน เขาบอกว่าเขาคิดถึงพ่อแม่มากเลยนะตอนเนี้ย พ่อแม่เขาโดนหมอผียิงเข้าไปนะเพราะว่า สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้มาอยู่กับผมกิจเคทีนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ได้มากับเพื่อนคนเดิมนะ
สวัสดีครับผมชายใหญ่นะครับ
ครับซึ่งวันนี้ผมกับเพื่อนจะมาดู พัฒนาการของคนป่านะ เพราะคราวที่แล้วผมสอนเขาก่อไฟนะ คราวนี้พวกผมอาจจะมาอยู่คุมแล้วก็มาดูว่า คนป่าก่อไฟเป็นยังไงบ้างนะและพัฒนาขึ้นขนาดไหน และวันนี้ผมจะให้น้องคนป่ามาสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะ เดี๋ยว
สวัสดีฮะ
เบอร์ ซึ่งน้องคนป่าก็ยังพูดสวัสดีไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่พวกผมจะพยายาม สอนให้มากกว่านี้นะและก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนชัยในคลิปต่อไปด้วยนะ ไปกันทุกคน นี่นะครับผมก็ให้น้องคนป่าเตรียมของเอาไว้เรียบร้อยนะสำหรับก่อไฟ เดี๋ยวรอดูสถานการณ์ก่อนนะ ซึ่งผมกับเพื่อนจะคอยดูอยู่ข้างๆนะจะไม่ช่วยเหลือ
นี่นะครับทุกคน คนป่ากำลังก่อไฟนะครับ เขาเนี่ยเรียนรู้เร็วมากๆเลยนะครับ
ผมว่าถ้า เอาไปเรียนเป็นหนังสือนี่น่าจะได้นะเพราะการเรียนรู้ของคนป่าเนี่ยผมรู้สึกว่าเร็วมากตอนเนี้ย ผมสอนนิดเดียวคือไปไวมากเลยนะ
เขาเนี่ยเริ่มฟังภาษาไทยออกแล้วนะครับทุกคน
นุไก่พาดูสิ
ช่วงงานคะแนน
นี่นะครับทุกคน คนป่าเนี่ย เก่งมากๆเลยนะครับ
เขาเริ่มก่อได้แล้วนะ
เรียนรู้เร็วมากๆเลยครับ
เมื่อกี้ผมบอกไม้อันใหญ่แต่เขาบอกว่า รอแป๊บหนึ่งนะ ซึ่งเนี่ยไฟติดแล้วทุกคน
ไฟติดแล้วนะครับทุกคน
เก่งเก่งมากเลยนะ
ปรบมือครับทุกคน นี่นะครับ
ไฟติดดีเลยนะ
KT ก็เป็นกำลังใจให้น้องคนป่านะครับ
ซึ่งเพื่อนผมก็คอยดูอยู่ข้างๆนะเป็นกำลังใจให้
นี่ไฟติดดีมากเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวรอดูก่อนนะว่ามันจะติดยาวไหม แป๊บหนึ่งนะทุกคน ผมสงสัยมาตั้งแต่ผมมาแล้วไอ้ขนพวกนี้มันเป็นขนอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมขอถามน้องคนป่าก่อนนะไอ้โยเนเกชนะเลย
ที่
เขาบอกเขาไม่รู้นะซึ่งเต็มเลยนะทุกคน ผมว่ามันน่าจะแปลกๆอะไรสักอย่าง เอางี้นะเดี๋ยวเราขอตั้งชื่อให้น้องคนป่าก่อนนะ เอาเป็นชื่ออะไรดีอะชาย
แป๊บนึง
เดี๋ยวผมกับเพื่อนขอคิดชื่อให้น้องคนป่าก่อนนะ
ทุกคนครับเนี่ยดูเหมือนจะมีสำลีด้วยนะครับ ซึ่งวันก่อนเรามาเนี่ยมันยังไม่มีเลยนะครับ เหมือนมีคนมาทิ้งอะไรไว้สักอย่าง กิจลองถามคนป่าว่า มีคนมาแถวนี้หรือเปล่า
แล้วก็เนี่ยเดินก็เพิ่มเกลอยู่อ่ะ
ได้
เขาบอกเขาไม่เจอ เพื่อนผมถามว่าแถวนี้มีคนไหมนะ
ทุกคนครับคนป่าเนี่ย ตั้งแต่เราดูแลเขาเนี่ยเขาก็เริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นแล้วนะครับ
ผมรู้สึกว่าคนป่ามีเนื้อขึ้นมีเนื้อมีหนังขึ้นเยอะเลยนะ ตั้งแต่มาอยู่กับพวกผมเนี่ย
ไฟก็
ไกลมีเลยกี่มาเบอร์มี
ไฟติดดีเลยนะครับทุกคน
เขาเล่นไฟทั่ว
ดามี่วะ
เก็บไปโยกแล้วค่ะ ผม ไฟฉายจะโดนไฟนะทุกคนผมลืมเลย เอาตั้งชื่อให้คนป่าดีกว่าใช่
มันชื่ออะไรดีอะกิจ
ไม่รู้ว่ามีชื่อเยอะเลยนะที่พี่ๆมาคอมเมนต์อ่ะ มี ตะวันแล้วก็ ไก่ทองแล้วก็โก้แล้วก็อะไรอย่างเลยอ่ะเอาชื่อยังไงดี
ผมว่าเนี่ย เราเอาเป็นชื่ออะไรดีครับทุกคนเอาเป็นชื่อตะวันไหมครับ
ว่าตะวันก็เหมาะนะ
ทุกคนว่าดีไหมถ้าทุกคนว่าดีเนี่ยคอมเมนต์มาเลยนะครับน้องตะวันเนี่ย
นั่นเมื่อเชีย
เมื่อละ
เขาบอกเขาเอาชื่อนะเขาอยากได้ชื่อมาก
เขาบอกว่า เขาอยากได้ชื่อนะครับทุกคนเราจะตั้งชื่อให้ว่าตะวันถ้าทุกคนชอบเนี่ยเม้นต์มาเลยนะครับทุกคน
เราตั้งชื่อให้น้องคนป่าว่าตะวันนะ เพราะว่า น้องอาจจะชอบชื่อนี้ก็ได้เนื้อเมยเนี่ยตะวันนะ
อืม
เนื้อเมยอ่ะ
เมื่อละ
เขาบอกเขาเอานะ น้องตะวันนะ
ตะวันน่ะเมนนั่นแหละ
เมเนื้อเมยเนื้อเมย
ไม่ไอ้ตะวันน่ะ
อย่าพี่นะอย่าพี่นะเมยอย่ามากวนนะตะวัน
ทุกคนครับเหมือนผมได้ยินเสียงอะไรไม่รู้นะครับมันเหมือนจะเริ่มแปลกๆแล้วนะครับ
ผมได้ยินเสียงเดินแถวเนี้ยทุกคน
ข้างบนเลยนะครับทุกคน เหมือนเป็นคนเดินไปมาหรือไม่ก็ตัวอะไรนะครับทุกคน
เสียงมาจากข้างบนอะ
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เราสัญญาว่าเราจะพาคนป่าคนนี้เนี่ยไปอยู่ที่อื่นนะครับทุกคน
เดี๋ยวเราขออยู่เป็นเพื่อนกับน้องคนป่าก่อนนะ
เดี๋ยวเราจะขออยู่เป็นเพื่อนกับน้องกันนะครับ
มาดูสถานการณ์หน่อย
你像我。
คนป่าถามหาเสื้อนะโอ้ลูกน้องกิลู เขาลืมนะว่าเขาเก็บตรงไหนอะ
ทุกคนครับ
อายุเนี่ยถูเดินมาครับ
โอ้ลูกเชฟเพิลเชฟเพิลเชฟเพิล เห็นไหมทุกคนกล่องขนมที่ผมมาให้วันแรกยังมีอยู่เลยนะ
ไฟจะเดือดไฟจะมาแล้ว
กัดจ้ะ กัดจ้ะ
ผม
เดี๋ยว
นะ
โย 起床。
ส่งวะ
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยน้องคนป่าก็กำลังใส่เสื้อผ้านะครับที่พี่ FC คนหนึ่งซื้อมาให้ เขาชื่ออะไรนะ
เขาไม่ได้บอกชื่อมาเขาส่งมาให้อย่างเดียว
อ๋อ
นี่เดี๋ยวเรารอดูคนป่าใส่เสื้อก่อนนะ
นี่นะครับทุกคน
เสื้อตัวใหม่เลยทุกคนเห็นป้ายไหมเนี่ยของใหม่เลยนะ
เก่งมากๆเลยนะครับเราสอนเขาแป๊บเดียวเขารู้เรื่องเริ่มหมดแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราจะสอนให้รู้เรื่องแบบดีๆเลยนะ
ไม่แน่อนาคตเนี่ยเขาก็อาจจะไปอยู่กับเราได้นะครับทุกคน
คือถ้ารู้เรื่องแบบ
เดี๋ยวถ้าผู้ติดตามใช้ได้ถึง
มากเลยเดี๋ยวเราพาไปเลยนะ
1,000 เนี่ยให้สัญญาเลยนะครับว่าจะพาเขาไปตัดผมและไปเปิดโลกกว้างครับผม
เดี๋ยวเพื่อนผมอาจจะพา
นี่ครับทุกคนไฟก็เริ่มมอดหมดแล้วนะ
น้ องตะวันไปเปิดโลกกว้างนะ
ทุกคนต่อไปนี้เราจะเรียกเขาว่าตะวันนะ
ถ้าน้องอ่ะเรียนรู้มากกว่านี้หน่อย
เมื่อเช้าเนี่ยเราพาเขาไปอาบน้ำเนี่ยเราก็แต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับทุกคนผิวพรรณเขาเนี่ย ก็พอดูได้นะครับ
สะอาดขึ้นเยอะเลยนะ
สะอาดขึ้นเยอะแล้วและพอเริ่มมีเนื้อมีหนังขึ้นมาแล้ว
โยหงละ
นี่ทุกคนเขาใส่เสื้อได้นะ
หิวไหม
สวยแล้ว
หิวไหม
น้องมีกงมาคนละเม ตอนนี้น้องคนป่าก็ยังนั่งเงียบๆอยู่นะไฟก็เริ่มดับแล้ว
อ้าว อ่ะพูดกับกล้องหน่อยแล้ว
ขวา เดี๋ยวเราเอ๊ะใครเด็ก ก็เพิ่มแล้วครับ
อ่ะมีความในใจพูดกับทุกคนไหม
ใคร
ทุกคนเป็นกำลังใจให้
ใครนั่นแหละ
ใครเด็กเพิ่มใครเด็กเพิ่ม
พูดความในใจว่าตัวเองอยากได้อะไร
น่าใส่ยืนมัว
นั่นแหละ
น่าใส่ยืนมัว
ใส่เยอะละ
นั่นโลนั่นใส่ยืนฉันเอ้ยนั่นแหละ
แปลด้วยเพื่อนแปลด้วย
ใส่เยอะก็เยอะเผื่อได้ยหมูเบอร์ค่ะ
รอให้เขาพูดให้เสร็จก่อน เขาบอกว่าเขาคิดถึงพ่อแม่มากเลยนะตอนเนี้ย พ่อแม่เขาโดนหมอผียิงเข้าไปนะเพราะว่า รับ อาคมหรือ มนต์ดำของหมอผีไม่ได้ แบบมันอยู่ทรมานแล้วก็แบบ เขารู้สึกว่าเกะกะหมอผีอ่ะเขาก็เลยแบบ ฆ่าทิ้งนะ ซึ่งผมก็สงสารมากเลยนะ
แล้วพอจะรู้ไหมว่าหมอผีเนี่ยลักษณะยังไง
ในที่ยหมอผีเนี่ยเกชนะ
พวก ผมก็ไม่เคยเจอหมอผีคนนั้นเลยนะครับทุกคน
ในสยามมาพี่ก็ฉันแบบนั่นแหละ
อืมโทษนะ
เขาบอกว่าหมอผีตัวสูงๆนะ
ผม คุยนะ
ครับตัวผอมๆ
องเมีย
เดี๋ยวผมขอก่อไฟให้คนบ่ายให้น้องต้น น้องตะวันอีกนิดนึงนะผมก็จำชื่อน้องยังไม่ค่อยได้เพราะเพิ่งตั้งให้
นี่นะครับทุกคน
ไฟเริ่มดับแล้ว
เดี๋ยวเราไอ้พวกนี้จุดไฟให้หมดเลยนะครับทุกคน
เดี๋ยวก่อไฟให้น้องตะวันอีกหน่อยนึงก่อน ไฟมันเริ่มดับแล้ว
เขาก็เล่นได้เล่นผมแล้วนะครับทุกคน ดูสิผมเขาแบบ ขาดหลุดร่วงหมดเลยนะครับทุกคน เรายังไม่เคยสระผมให้เขาเลยนะครับเขาไม่ยอม
ผมเคยขอสาผมให้น้องคนป่าน้องตะวันรอบหนึ่งนะแต่น้องตะวันอะ ไม่เอานะเพราะไม่กล้า คือใส่เสื้อคือเหมือนคนธรรมดามากเลยนะ เสื้อที่พี่ๆ FC มาให้เนี่ยตัวใหม่เลย ซึ่งกางเกงก็มีนะแต่อยู่ข้างในแต่ น้องตะวันยังไม่อยากใส่นะตอนนี้มันรู้สึกว่าร้อนๆหน่อย
ทุกคนครับตอนนี้เนี่ยอากาศก็ ร้อนหน่อยนะครับทุกคนเพราะว่าเราก็ได้จุดไฟด้วยเราก็อยู่ใกล้ไฟเหมือนกัน
ไฟคือดับแล้วนะเอาไว้ไล่ยุงอย่างเดียวตอนนี้
เดี๋ยว เราเนี่ย ก็จะทำการ กลับนะครับทุกคน
เดี๋ยวผมกับเพื่อนชายก็จะกลับแล้วนะ
จะกลับแล้วนะครับทุกคน
ก็จะให้น้องคนป่าน้องตะวันอ่ะอยู่ที่นี่ก่อน
ใช่เดี๋ยวเราจะให้น้องตะวันเนี่ย นั่งเล่นคนเดียวไปก่อนนะครับทุกคน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเราจะมาหาใหม่และเราเนี่ยจะทิ้งไฟฉายให้เขาลูกนึงนะครับทุกคน
ซึ่งวันนี้อาหาร เย็นข้าวเย็นของน้องตะวันอ่ะเป็นปลาหมึกนะปลาหมึกแห้งที่นำไปทอด
เป็นอาหารเย็นคืนนี้ของน้องตะวันเนี่ย เป็นปลาหมึกแห้งนะทุกคนพวกผมได้ทำมาแล้วแหละ ปลาหมึกแห้งที่พี่ๆ FC ส่งมาให้นะครับทุกคน เราทำก็สุดฝีมือครับทุกคน นี่ครับทุกคนผมมากับกิจเจที
สวัสดีครับ นั่นจะไม่สายยาวอ่ะ
ทำไมอ่ะ
น้องตะวันบอกง่วงนอนมากเลยนะ ซึ่ง ผมอ่ะเตรียมของมา ให้น้องตะวันด้วย แต่ผมแอบไว้ทุกคน ไปเอากันทุกคนไปเอากันใช่ นี่ ข้างหลังนี่เลย ข้างหลังนี่เลยเอาให้ น้องตะวันเลยเราแอบไว้นะ
นี่ทุกคน
นี่เป็นตุ๊กตานะเอาไว้แก้เหงา
ตุ๊กตาครับทุกคน
ตอนเอามาผมอ่ะไม่ได้ดูให้ดูนะเพราะว่าจะให้น้องตะวันอ่ะ เก็บไว้แบบไม่เห็น
อ่ะ เก็บไว้
เราจะเซอร์ไพรส์น้อง
เก็บไว้
โย
นั่นแหละ
โย
อ่ะ
ควันเต็มเลย
ได้ไป
อย่าทำหายนะ
อย่าทำให้นะเมื่อลงเมื่อกี้
นี่นะครับทุกคน
อืม
อังกี้ยี่อยู่ อังกี้รู้อ่ะ
ทุกคนครับเดี๋ยว
อยู่เมื่อวะ
ครับ
เราก็จะเดินทาง
น้องตะวันบอกว่าอย่า
ขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ
เดี๋ยวจะนอนแล้วนะไม่ต้องรบกวนละ
เขาจะนอนแล้วครับเขาไม่อยากให้เรากวนแล้วเขาแล้ว
โหควันแบบนี้จะหายใจได้ป่ะไม่รู้นะแต่เอาไว้ไล่ยุงไว้ก่อน
เราเนี่ยก็จะไม่ทำการดับควันให้เขานะครับเพราะว่ามันไล่ยุงดีนะครับทุกคน
ตอนผมมากับเพื่อนตอนใกล้ๆมืดตอนยังไม่ก่อไฟนี่คือยุงเยอะมากเลยนะ
นี่ครับทุกคนเขาก็จะได้
เดี๋ยว
เตะขนมครับทุกคน
โยกู
ขนมเหลือใช่
ขนมเหลือ
น้องตะวันให้
เก็บไปกินเก็บไปกินเลย
อังเกียง
เก็บไปกินเลย
อังเกียง
ที่นู่นที่บ้านเยอะที่บ้านเยอะ
อันโลนั่นแหละโยนะ
น้องตะวันถามว่าบอกอะไรได้แปลให้ เลยไกลเนี่ยโอเอออยาก
อ๋อ
ไออังกีอองไอโยเนี่ย
ชบลา
เออใช่ปะ
ทุกคนครับเดี๋ยว
น้องตะวันมีน้ำใจมากเลยนะ
พรุ่งนี้เนี่ยเราจะซื้อน้ำอัดลมให้เขากินนะครับซึ่งเขาก็ยังไม่เคยกินเลยนะครับเราก็นำแต่น้ำเปล่ามาให้เขาดื่ม เป็นไรอะ
หมดกัดปะ
หมดกัดเขาเหรอ
เดินหนามเดินหนาม
อ๋อโดนหนามนะครับทุกคน
ใจยี่ยี่ว่าชูเออก็
อย่าถอดเสื้อนะกลางคืนนะยุงเยอะและมันหนาวด้วย
เนโลนั่นแหละ
เขาถามว่าบอกอะไรเดี๋ยวบอกให้ เออเซโลนะเวจะช่องระยะก็มันน่ะนะจะจงเออ
อยาก
อืม
ขวัญเยอะมากเลยพี่ ไม่เสียอย่ามาถ่ายละ
ทุกคนครับคลิปนี้เนี่ย ควันก็จะเยอะหน่อยนะครับทุกคนต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราเนี่ยมาจุดไฟให้น้องตะวันของเรา
เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับกันเลยดีกว่าน้องตะวันจะนอนละ
โอเค เราจะไม่กลัวน้องตะวันแล้วนะครับทุกคน ไปกันเลยครับ
โอ้น้องตะวันนอนก่อนเลยนะเนี่ย
เขากอดเลยนะครับ
น่าจะชอบใจ
ไปพี่
นี่ผมกับเพื่อนขอเดินทางกลับก่อนนะหมดเยอะเลย ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับเพื่อนในคลิปต่อไปด้วยนะ คลิปนี้ผมกับเพื่อนก็ขอลาพี่ๆทุกคนไปเพียงเท่านี้นะ
เรา